오늘 뭐 이때 이 말을
ข่าวคราวอัปเดตในวงการภาพยนตร์ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ เราขอเริ่มต้นกันด้วยข่าวการสร้างภาพยนตร์สารคดี Intention เพื่อร่วมรำลึกถึงโศกนาฏกรรม ที่ผู้คนทั่วโลกไม่เคยลืมเลือนไปจากหัวใจ กับเหตุการณ์เรือเซวอลล่ม ในวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันสิบสี่ ซึ่งได้สร้างความเศร้าสะเทือนใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก เนื่องจากผู้โดยสารส่วนใหญ่ที่อยู่บนเรือลำนี้ เป็นเด็กนักเรียนมัธยม ที่เดินทางมาทัศนศึกษาณเกาะเจจู ประเทศเกาหลีใต้ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากถึง สามร้อยสี่ คน และยังมีเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายอีก ห้า คน ที่ร่างไร้วิญญาณของพวกเขายังคงหายสาบสูญจมลึกใต้ท้องทะเล อันแสนกว้างใหญ่นี้ค่ะ และมีผู้รอดชีวิตเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คนเท่านั้น กระทั่งวันเวลาได้ผ่านมาครบ สี่ ปีแห่งโศกนาฏกรรมครั้งนี้ ทางผู้กำกับคิมจียัง และนักข่าวชื่อดัง คิมอูจุน ได้ใช้เวลากว่า สาม ปีในการถ่ายทอดภาพยนตร์สารคดีเรื่องนี้ออกมา ซึ่งเป็นการรวบรวมข้อมูลมาจากกล่องระบุตัวตน ที่ใช้สำหรับการเดินเรือของเรือเซวอลเพื่อร่วมกันค้นหาสาเหตุที่แท้จริงของเหตุการณ์ครั้งนี้ รวมถึงหาคำตอบที่ผู้คนทั่วโลกต่างเฝ้าสงสัยเป็นอย่างมากว่าทำไมเรือเซวอลถึงล่ม และเพราะอะไรผู้โดยสารบนเรือถึงไม่ได้การช่วยเหลือ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก และส่วนใหญ่ยังเป็นแค่เด็กนักเรียนเท่านั้น โดยภาพยนตร์สารคดี Intention ได้เข้าฉายในประเทศเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนในประเทศไทยนั้นยังไม่ได้มีการกำหนดการฉายออกมาให้ทุกคนได้ทราบแต่อย่างใดค่ะ
얼마나 걸렸습니까? 네, 잠깐만 바랍니다.